สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวิชาการงานอาชีพค่ะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ประโยชน์ของการทำงานบ้าน เพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวนะคะ 1. งานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง งานภายในบ้านที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ที่นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ เช่น การจัดเก็บของเล่น การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน การจัดเก็บผ้าเช็ดตัว การจัดเก็บรองเท้านะคะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง มีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 สร้างนิสัยรู้จักพึ่งพาตนเอง และมีระเบียบวินัย ข้อ 2 เกิดความภาคภูมิใจ เมื่อสามารถทำงานช่วยเหลือตนเองได้ ข้อ 3 ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่หรือผู้ปกครองนะคะ 2 นะคะ งานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัว งานภายในบ้านที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาบริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้านให้สะอาด เช่น การปัด กวาด เช็ดถู การช่วยประกอบอาหาร การกรอกน้ำใส่กระบอก การจัดโต๊ะอาหาร การซักผ้า การล้างภาชนะเป็นต้นนะคะ ไปเรามาดูประโยชน์ของการทำงานบ้าน เพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 สร้างนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ข้อ 2 บ้านสะอาด เป็นระเบียบ น่าอยู่อาศัย ข้อ 3 ช่วยแบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ ข้อ 4 สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่สามัคคีกันนะคะ